สวัสดีค่ะ Chubby P update กลับมาอีกครั้งวันนี้เราจะมาอัปเดตกับทางฝั่งเกากันนะคะ เป็นเรื่องจากค่าย SM Entertainment นั่นก็คือ Joy redvelved เตรียมปล่อยโซโล่อัลบั้มนั่นเอง ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ สื่อเกาหลีได้เปิดเผยรายงานว่าจอยจะเป็นสมาชิกคนต่อไปของ redvelved ที่เตรียมตัวโซโล่เดบิวต์ในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งภายในอัลบั้มจะประกอบไปด้วยผลงานเพลงรีเมคที่ถูกถ่ายทอดด้วยเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของจอย ที่เป็นที่จดจำจากผลงานของ redvelved และเพลงประกอบซีรีส์ทางโทรทัศน์ ล่าสุด SM Entertainment ก็ได้ออกมายืนยันว่าขณะนี้จอยกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวสำหรับผลงานอัลบั้มรีเมคของเธอ สำหรับอัลบั้มโซโล่ของ Joy redvelved จะเป็นผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเธอหลังจากการเดบิวต์ในฐานะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป redvelved เมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยจอยจะเป็นสมาชิกต่อไปที่โปรโมทผลงานเพลงโซโล่ต่อจากเวนดี้ที่เพิ่งปล่อยอัลบั้มโซโล่ชุดแรก Like Water เมื่อเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ยังไงฝากแฟนๆ รอติดตามจอยด้วยนะคะ และแอดต้องขอบคุณเว็บไซต์ ฮันยูเคสตาร์ สำหรับข้อมูลมากๆค่ะ สำหรับวันนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ